เจ็บดาว เฮ้ย เพื่อนมันอยู่ในบ้าน จะเอ๋ ออกไปละ เรียบร้อย
Killing spree.
เฮ้ย ข้างหน้าหนึ่งตัว เจ็บนั่นน่ะ ของฟูเลย วัดเชิงกันหน่อย วัดเชิงกันหน่อย ก็ออกมาดิครับ โอ้ย ไม่เข้าหัววะ เรียบร้อย เหลืองเตอะ วิ่งเร็วซะด้วย โยกไปหนึ่งที อุ้ย ไปข้างหลังแล้วว่ะ เร็วจัด เร็วจัด อยู่ไหนเนี่ย อยู่นี่หรือเปล่า เรียบร้อย หมดตี้ไปดิ ข้างหน้าหนึ่งตัว อุ๊ย ข้างหลังเข้า โอ้ย เอวตังไม่ทัน โอ้วิ่งมางี้ โอ้โห ไม่เท้าด้วย เอา โอ้โห อย่างงี้ กดเกมใหม่เลยดีกว่า โอ้ ยับเลย เปลี่ยนชุดกันหน่อย แล้วก็เอ้ย มีเพื่อนมาไหมอ่ะ น่าจะยังอ่ะ เก็บของกันก่อนต้นเกมอ่ะ เพื่อนมันอยู่ไหนวะ เพราะว่าอยู่บ้านซื้อของแน่เลย อุ๊ย เจอแล้วข้างหน้า ข้างหน้า สองตัว ข้างบนกับข้างล่าง เข้าบ้านก่อนดีกว่า ข้างนอกไม่อันตราย อันตราย ข้างนอกอันตราย โอเคไปลูกซอง
อยากได้เงินซื้อไอเทม
ไป เล่นบนบ้านดีกว่าเรา อุ๊ย มีคนลงหรือเปล่าเมื่อกี้อะไรแบบ อ๋อ บิ๊กฟูต ไปไหนอะ อุ๊ย คนละตี้มีข้างล่างบ้านตัวหนึ่งอะ น่าจะตี้หนึ่งเลยล่ะ ขึ้นมาสิจ๊ะ อยู่ไหนเอ่ย ข้างล่าง ไปไหนแล้วเนี่ย เจ็บ เอางงยังงงอยู่ เอาหัวไปเลย ตัวหนึ่งอยู่ไหนอะ อุ๊ย เอายืนนิ่งแบบนี้เรียบร้อย ไปกดใหม่ ของเยอะอยู่นะ ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็เยอะอยู่อะไรเนี่ย กินเห็ด เพื่อเพิ่มภูมิต้านทาน และตัวที่ยิงตัวนี้ไปไหนแล้ววะ ไปแล้วเปล่า น่าจะไปแล้ว อุ้ย ข้างหน้าน่าจะขี่รถมาล่าเราเลยนะตาล่า อุ้ยมาเลยอ่ะ ก็คือขี่รถมาอย่างไว ก็มาดิครับ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
หาย ซ้าย โอ้โหไม่ดาวถึงจังวะ เออ ข้างบนจะมาอีกไหมวะ พีค ขึ้นพีคดีกว่า โอ้มีตัวหนึ่งข้างบนนะ โอ้ยวัดคมๆกันหน่อย ขอนิ่งๆหน่อยนิ่งๆหน่อยโผล่มา ไปเม็ดหนึ่ง ชาร์จเลยดีกว่าเรา เอาดิ
คิว cooldown อยู่
ยิงไม่โดนได้ไง ผมไม่ตายด้วยมันถึกจังวะ แตงแป๊ด ผู้เล่นนี้โคตรเหลี่ยม ขึ้นพีกันดีกว่าพวกเรา ขึ้นพีคขึ้นพีคขึ้นพีค อุ้ยบิ๊กฟูดว่ะ จัดซะหน่อยลงมาลงดิอุ้ยหลายตัวเนี่ย ปิดหลังไปก่อน อุ้ย เอาดาวได้ไงวะยิงนิดเดียวเอง อุ้ยคนละตีปะเนี่ยข้างล่างอีกตีหนึ่ง เว้ย โอ้ยปิดว่าวอีก มาดิ โอ้ข้างล่างตัวหนึ่ง อ๋อเรียบร้อย อุ้ยมันหลายตีเลยนะเนี่ย มีข้างล่างอีกหนึ่งตัวอีก ทางพีคน่าจะลงมาอีกนะ หลายตีอยู่ เจาะเข้ามาแล้ว มาเอาดิ เอาไม่ดาวด้วย ระเบิดไป เอาหมดเลย เอาหมด หมดเลยครับ หมดเลยเหรอ ขโมยพีคมีเปล่าวะ ไม่น่ามีนะจะหมดละ
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
เฮ้ย SVD ดีกว่า เรียบร้อยแบบนี้ ไอ้หนุ่ม SVD ไปครับ ข้างหน้าพีคมีเปล่าโรงงาน ว่าพีคมีนะอ่ะเดาเลย หุ้ย รถจอด ข้างหน้าวิ่ง2ตัวเก็บ airdrop เรียบดาวหนึ่ง อุ้ย ดาวหนึ่งไอตัวนั้นไม่ดาวได้ไงอ่ะชนไป200อ่ะ มาดิ เจ็บอะเจ็บจัดอะ อยู่ไหนวะ เอาหาย เอาจุด เอามันวาร์ปอะไรไงเนี่ย skill อะไรเนี่ย เอาไม่เห็นเหรอเรียบร้อย ไม่ดูหลังเลย มีอีกไหมมีอีกไหมเอ้ย ข้างบนนะ เฮ้ย เจ็บ โอ้ยังเจ็บเลยอ่ะ อู้เจ็บไหมนั่นน่ะดาว โอ้ไม่ตาย โอ้ไม่ตายซ้ำไม่ได้ โอ้ซ้ำไม่ได้ แย่แย่แย่ ขอใหม่อะมา ไหนเอ่ย โผล่มา อุ้ย ดาว อุ้ยเรียบร้อยเลย ไม่มีบอเปล่าไม่ตั้งกันเลย เรียบร้อยอย่าวัดกับพี่น้องปืนพี่แรงเกิน แรงเกินอ่ะ แรงยิงไม่เข้าอ่ะ หลายนัดจัดอุ้ย เรียบร้อย ขึ้นรถ ดาว ตัวหนึ่งอยู่ไหนอะ ตัวหนึ่งอยู่ไหน
Killing spree.
ตัวหนึ่งอยู่ไหน เอ้ยขวา เจ็บ เจ็บมากเจ็บจัด เจ็บมากเจ็บจัดเจ็บเหลือเกิน มา บูย่าบูย่ามาเลยบูย่ามาเลย เอ้ยของคมหน่อยดอกท้ายอ่ะ คมหน่อย เอาไป เรียบร้อย ปิดเกม เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย